ขอน้อมถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบา พรหมาพระมจักโก ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงยิ่ง ขอไหว้สาปารมีครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปที่เปิดเครื่องรับฟังรายการธรรมะแสงอรุณในช่วงนี้ก็ดี หรือยังบ่ได้เปิดเครื่องรับฟังก็ดี ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพรบรรดาศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่สนใจใฝ่ธรรม เปิดเครื่องรับฟัง ในรายการธรรมะแสงอรุณของคลื่นสีขาว ในเช้าวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเดือนแปดเหนือ แฮม เก้าค่ำ เดือนแปดก็ใกล้ดับเข้ามาทุกขณะละ เก้าค่ำมาละ แต่ว่านี่แฮมแปดค่ำวันอัฐมีบูชา เป็นวันสำคัญวันหนึ่งทางพระพุทธศาสนาที่หมู่เฮามองข้ามกันเป็นส่วนใหญ่ บ่ค่อยฮู้ในวันสำคัญวันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาจะอยู่หลังวันวิสาขบูชาแปดวัน วันวิสาขบูชาคือวันคล้ายวันประสูติ วันตรัสรู้ วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน คือวันเดือนแปดเพ็ญที่ผ่านไป ที่นี่หลังจากวันเดือนแปดเพ็ญไปได้แปดวัน อย่างตะวาเนี่ย เดือนแปดเหนือแฮมแปดค่ำ เป็นห้องว่าวันอัฐมีบูชา ก็คือเป็นวันถวายพระเพลิงพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านพ้นไปแล้วที่อู้อย่างอี้ก็เพื่อปรารภหัวตะวานี่มีการจัดงานประเพณีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุวัดพระพุทธบาทตากผ้า สรงน้ำรอยพระพุทธบาท สรงน้ำรูปเหมือนครูบาพรหมาพระมจักโก อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้า ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดพระพุทธบาทตากผ้า ก็สำเร็จเสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อย ความจริงงานประเพณีสรงน้ำของวัดพระพุทธบาทตากผ้าน่ะ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภา มาเสร็จสิ้นในวันที่ สามสิบ พฤษภาตวา ในการนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในพระสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำสงฆ์ ทรงพระบรมสารีริกธาตุ ทรงรอยพระพุทธบาทและทรงรูปเหมือนครูบา และในการนี้ ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้มาเป็นประธานในพิธีดังกล่าว ก็ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยนะก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่ง เอาละศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้เดือนแปดแหมเก้าค่ำ เป็นจะได้พ่องบ้านเมือง ทราบว่าบัดเดี๋ยวนี้ เห็ดถอบออกทั่วทุกภูมิภาค ได้กินกันอย่างถ้วนหน้า ปีนี้เห็ดถอบหนัก ก็มีการไปเสาะไปหากันเนาะก็ม่วนงันสันเล่าฝน ก็ยอมรับว่าฝนมันส่งฝนมันส่ง ก็ทำให้เชื้อราสปอร์อย่างต่างๆที่มันจะเป็นตัวเพาะเห็ดนะ ก็ทำให้อัน มีการ เบ่งบานเต็มที่ ก็ขอยินดีกับหมู่เฮาเนอะที่มีชีวิตรอดมาจนถึงวันนี้อืมวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดละ สิ้นเดือนพฤษภา เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนมิถุนา เดือนมิถุนาแล้วก็จะเตรียมเข้าหาเดือนเก้า เข้าหาเดือนสิบ เดือนสิบก็จะเข้าพรรษาธรรมะ ก็จะมีกิจกรรมกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ เออซึ่งก็ขออนุญาตนำเรียนแถมน้อยหนึ่งว่า ในช่วงที่ผ่านมาได้ มีการบำเพ็ญกุศลศพ ผู้วายชนท่านหนึ่งในวัด แล้วก็ปรากฏว่า บุตร ลูกของผู้วายชนน่ะ เป็นข้าราชการระดับสูงเป็นผู้อำนวยการประจำ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาล อาญา ในคดีทุจริต และประพฤติมิชอบภาคห้า ก็ได้ขอพระราชทาน ไฟ ไฟหลวงหรือเปิ้นฮ้องว่ากล่องกล่องเพลิงนะมาประกอบพิธีการพระราชทานเพลิงตัว ก็ประจวบเหมาะกับงานพระบาทเหมือนกันนะ งานพระบาทก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบหก งานศพนี่ก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วก็เสร็จสิ้น พร้อมกันสามสิบเหมือนกัน ก็สำเร็จเสร็จสิ้นโดยดีเกร็ดประวัติเกร็ดในเรื่องนี้อยากจะมุ่งให้หมู่เฮาได้รับรู้ร่วมกัน เกร็ดในเรื่องของการขอพระราชทานเพลิงศพ เกร็ดของเรื่อง การประกอบพิธีการพระราชทานเพลิงศพ แบ่งแบ่งออกเป็นสองประเด็นคือหนึ่งขอสองประกอบได้มาแล้วก็ทำพิธี ซึ่งในการนี้นั้น ก็ต้องบอกคือหัวการพระราชทานเพลิงศพน่ะมันมีสองกรณีด้วยกัน กรณีหนึ่งก็คือกรณีปกติ กรณีที่สองก็คือกรณีพิเศษ มีสองกรณี กรณีปกตินี่หมายถึงบุคคลผู้สมควรได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการสนองพระคุณ ในโอกาสที่ตัวเองได้สนองพระคุณอยู่ใต้เบื้องพระยุคลบาทเป็นข้าราชการ สนองงาน ก็สมควรได้รับ บุคคลดังกล่าวก็คือข้าราชการตั้งแต่ระดับสามขึ้นไป ถ้าเป็นทหารตำรวจก็ยศร้อยตรียศร้อยตำรวจตรีขึ้นไป เมื่อเสียชีวิตลงก็สมควรได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ในการพระราชทานกล่องเพลิงมาประกอบพิธีการพระราชทานเพลิง ถ้าเป็นพระคุณเจ้าก็ตั้งแต่ พระครูสัญญาบัตรขึ้นไป ก็สมควรได้รับพระมหากรุณาธิคุณเช่นเดียวกัน การประกอบพิธีตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการประกอบพิธีการพระราชทานเพลิงศพในกรณีปกติ เพราะเจ้าผู้วายชนนั้นมีสิทธิ์ขอรับด้วยตัวของเขาเอง โดยสิทธิของเขาเอง แหมยะประการหนึ่งก็คือกรณีพิเศษกรณีพิเศษก็หมายถึงใช้สิทธิบุคคลอื่น เช่นอย่างตู้เจ้า พระครู ที่มีสมณศักดิ์ตั้งแต่พระครูสัญญาบัตรขึ้นไป บิดามารดาของหลวงพ่อนั้นๆเสียชีวิตลง พระคุณเจ้าสามารถขอ ขอเพื่อประกอบพิธีการพระราชทานเพลิงแก่บิดามารดาของตัวเองได้ แก่บิดามารดาเท่านั้นนะ บิดามารดาโดยสายโลหิตบิดามารดาที่แท้จริงนะ หลวงพ่อท่านพระครูสัญญาบัตรสามารถขอได้ นะนี่กรณีอย่างนี้เป็นว่ากรณีพิเศษ และข้าราชการก็เหมือนกัน แต่จะต้องเป็นข้าราชการระดับสูง ตั้งแต่ระดับหกขึ้นไปหรือสี่หกขึ้นไป จึงจะเป็นผู้มีสิทธิ์ขอรับ พระมหากรุณาธิคุณ ในกล่องเพลิงนั้นๆมาประกอบพิธีการพระราชทานเพลิง กรณีอย่างนี้ก็เรียกว่ากรณีพิเศษเช่นเดียวกัน สาธุชนทั้งหลายการพระราชทานเพลิงในกรณีต่างๆเนี่ย ก็ด้วยพระมหากษัตริย์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญบุคลาของบุคลากร ที่ปฏิบัติงานสนอง ใต้เบื้องพระยุคลบาท โดยหลักก็คือข้าราชการหรือพระสงฆ์ พระสงฆ์พระครูสัญญาบัตร ก็ถือได้ว่าเป็นผู้มีคุณูปการต่อพระศาสนา ข้าราชการก็เป็นผู้มีคุณูปการต่อประเทศชาติ เมื่อความทราบใน ในพระเนตรพระกรรณของพระองค์ท่านพระองค์ท่านจะละทิ้งมิได้ในการที่จะเข้าไป ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม คือเกียรติยศ มอบเกียรติยศนี้พระราชทานเกียรติยศนี้ คือกับวงตระกูลนั้นๆ ซึ่งในอดีตการการขอพระราชทานเพลิงดังกล่าวอดีตเมินๆมาแล้วนะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีล่วงแล้วจะเถอะจะขอเตื้อนี้ต้องขอเนิ่นๆส่งไปที่สำนักพระราชวังกรุงเทพ แล้วก็รอฟัง จะมีการ พระราชทานมาเมื่อใด ใช้เวลาอยู่ และต่อมาแห่งประมาณสามปีสามสิบปีล่วงแล้ว ก็ระยะดีขึ้นแต่ต้องไปติดต่อด้วยตัวเองที่สำนักพระราชวัง ใช้เวลาวันเดียวได้ละ อืมถือว่าง่ายแต่ต้องไปที่กรุงเทพ แต่ปัจจุบันนี้มันใจละ ไปติดต่อที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เพราะโดยพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการมอบหมายภารกิจให้การทำงาน เพื่อเป็นการ สนองงานในใต้เบื้องพระยุคลบาท ได้มอบหมายให้กับกระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้ดูแลเรื่องการ ขอไฟพระราชทาน เรื่องนี้ทั้งนั้น เพราะว่าท่านจะอยู่หน่วยงานไหนสังกัดไหนให้ไปติดต่อที่ กระทรวงวัฒนธรรม ทีนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็มีหน่วยงาน ในระดับจังหวัดทุกจังหวัด เขาเรียกว่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ไปติดต่อที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด และเจ้าหน้าที่ก็จะได้บอกคือว่าจะต้องเตรียมอะไรอย่างห้องที่เป็นเอกสารประกอบ ในการขอ อืมในการขอ เสร็จเรียบร้อยเมื่อเอกสารพร้อม สำนักงานวัฒนธรรม ก็จะได้ลิงก์ข้อมูลส่งไปที่สำนักพระราชวัง สำนักพระราชวังก็จะตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบ ความถูกต้องครบถ้วน ในเอกสารมีคุณสมบัติตามเกณฑ์แล้ว ก็จะเสนอต่อ ราชเลขาธิการของสำนักพระราชวัง เพื่อลงนามในหมายรับสั่ง ก็ สามารถ เปิ้นก็จะลิงก์หมายรับสั่งนั้นส่งคืนมายังสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็จะได้แจ้งเจ้าภาพและก็ดำเนินการ ก็ใช้เวลาประเมินอะ วัน วันเดียวสองวันจบ และก็ขอบอกอยู่อย่างหนึ่งว่าการดำเนินการทุกอย่าง ในขั้นตอนของพิธีการปฏิบัตินะจะมีเจ้าหน้าที่ของกองพิธี เขาเรียกว่ากองพิธีงานศพของสำนักงานวัฒนธรรมทุกแต่ละจังหวัดอะ ในพื้นที่ไหนจังหวัดไหนก็จะมีเจ้าหน้าที่กองนั้นๆ ในจังหวัดนั้นเข้าไปดูแล เมื่อเข้าไปดูแลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะดูแลตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้น จนถึงกระบวนการสุดท้าย นั่นก็คือ จะต้องเตรียมอะไรอย่างพ่องจะต้องทำอะไรอย่างอย่างใดซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างตะใด ก็จะเป็นการเตรียมอย่างน้อยก็ตึงเตรียมบุคคล เตรียมบุคคลก็เช่นอย่างผู้อ่านหมายรับสั่งคือใคร ผู้อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณคือใครและผู้อ่านประวัติคือใคร และก็จะต้องมาซักซ้อมกันนิดหน่อยเพื่อเกิดความคล่องตัวความ เหมาะสม กับการดำเนินการ จนกระทั่งพิธีการ ตอนประธานขึ้นประกอบพิธีการพระราชทานเพลิง บนเมรุหรือบนเชิงตะกอนหรือบนสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ เจ้าหน้าที่จากกองพิธีจะเข้าไปดูแลหมด และต้องทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายตัวว่าในการดำเนินการทุกอย่างนั้น ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น บ่ได้จ่ายตังค์สักบาท อ่านี่เป็นเรื่องจริง ตุ๊ลุงเคยจัดงานอยู่หลายที่ ซึ่งในงานบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่กองงานพิธีเปิ้นทุ่มเทเนาะ เปิ้นก็มา ถึงเวลาเปิ้นก็มามาดูแลมาจัดการมาดูแลมาจัดการ ขนาดจะปาเขาไปเลี้ยงข้าวเขายังบอกไปนะ มาซุบซิบมุบมิบเขามานี่มานี่หัวหน้ามานี่ มอบซองปัจจัยให้เขา เขามาเอานะ ไม่ได้ เพราะเป็นคำปฏิญาณตอนที่เข้าทำงานแล้วว่าจะไม่รับ เงินค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ปฏิบัติตามหน้าที่ ในโอกาสที่พระมหากษัตริย์ทรงมอบหมายความไว้วางใจความไว้วางพระราชาฤทัยฮือ เป็นการสนองงาน อันเนี้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และก็ทำให้ เฮาฮับหัว ในสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นพระองค์ทรง เล็งเห็น ถึง ความสำคัญของบุคคลผู้ปฏิบัติงานใน ในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการ ซึ่งเขาสมควรได้รับพระมหากรุณาธิคุณในเรื่องนี้ และในส่วนของ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็เหมือนกัน ที่เป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ก็สมควรได้รับพระมหากรุณาธิคุณ เพราะเป็นผู้ดูแลงานพระศาสนา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ตั้งแต่พระครูสัญญาบัตรขึ้นไปจนถึงปุระ สมเด็จพระราชาคณะกว่า มีสิทธิ์ที่จะขอไฟพระราชทานให้แก่ บุพการีคือพ่อและแม่ที่แท้จริง อันนี้สำคัญ ทีนี้ สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจอย่างชัดเจนก็คือการขอ ไฟพระราชทานนี้นี้นะ จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอันนี้ต้องขออนุญาตย้ำเพราะหลายคนคิดว่าโอ้การขอไฟพระราชทานเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่โอ้เสี่ยงสตางค์ <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่ เมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการประกอบพิธีการพระราชทานและถือว่าเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูล เป็นเกียรติประวัตินะไม่ได้หมายถึงว่าไผจะขอก็ได้ ไผจะขอก็ได้บ่ใจจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติ ตามที่เปิ้นได้กำหนด อย่างข้าราชการการเมืองก็เหมือนกัน ตั้งแต่ อ่ะตั้งแต่นะ ตั้งแต่สอปตสทนายก กำนันผู้ใหญ่บ้านในขณะที่ดำรงตำแหน่งเนอะ ได้เสียชีวิตลงในเป็นเป็นอยู่ ก็มีสิทธิ์ขอได้ ยกเว้น หมดหมดวาระไปละบ่ได้เปลี่ยนละอันนี้ก็ขอบ่ได้อืม อันนี้ก็ขอบ่ได้ ก็ต้องทำความเข้าใจกัน อันนี้ก็เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มิได้นิ่งดูดายในการปฏิบัติงานของ ข้าราชบริพารหรือผู้สนองงานในพื้นที่ต่างๆโดยมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆเป็นผู้เฝ้าดูแล เมื่อเฝ้าดูแลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการขับเคลื่อน งานนี้คือการประกอบพิธีตรงนี้ ที่สมพระเกียรติ จึงเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ ควรจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ท่าน ที่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญ ของเหล่าข้าราชบริพารเหล่าข้าราชการ จึง มี พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในส่วนนี้ อย่างกรณีเช่นอย่าง วัดพระพุทธบาทตากผ้าที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ตาม ก็นั้นก็ทำทำให้เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นะ ยังดูแลปกป้อง พระพุทธศาสนา อย่างต่อเนื่อง และโดยดีตลอดมา ความเป็นสถาบัน เอาละว่าสถาบันหลักของชาติมีสามสถาบัน สถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระมหากษัตริย์ไทยจะต้องทรงเป็นพุทธมามกะ เราจะเห็นได้จาก วันออกวันหลังจากวันออกพรรษาในช่วงเทศกาลกฐิน พระมหากษัตริย์ จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ไปถวายเป็นกฐินพระราชทาน ให้กับพระอารามหลวงทุกแห่งในประเทศไทย อันนี้เป็นกรณีปกติพระอารามหลวงทุกแห่งได้รับอยู่แล้วยกเว้นวัดที่ เป็นวัดราชคือวัดที่ไม่ใช่พระอารามหลวงเป็นวัดราช ก็อาจจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการทอดถวายกฐินต้นเขาเรียกว่ากฐินต้น คือโดยกฐินที่ออกจากสำนักพระราชวังมีสองลักษณะคือกฐินหลวงกับกฐินต้น กฐินหลวงก็คือกฐินพระราชทานที่มอบเพื่อที่ ที่พระราชทานให้กับพระอารามหลวง อย่างเชียงใหม่นี่มีถึงสิบเอ็ดวัดด้วยกันตั้งแต่วัดพระธาตุดอยสุเทพวัดพระสิงห์ วัดเจดีย์หลวง วัดเนี่ยวัดศรีโสดา วัดเจ็ดยอด ในสิบเอ็ดวัดวัด ลำเปิงตะโปธาราม ไปถ้าไปต่างอำเภอก็จะมีแม่ริมวัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่อาย วัดท่าตอน อำเภอดอยสะเก็ดกับวัดพระธาตุดอยสะเก็ด อย่างนี้เป็นต้นมีสิบเอ็ดวัดด้วยกัน วัดสวนดอกวัดใหญ่ๆก็พระราชทานไป ในจังหวัดลำพูนก็มีสองวัดคือวัดพระพุทธบาทตากผ้ากับวัดพระธาตุหริภุญชัย พระอารามหลวงการนี้เป็นกรณีที่จะต้องทำอยู่แล้วนี่เรียกว่ากฐินหลวงกฐินพระราชทานสำหรับกฐินต้นก็คือ ในกรณีที่พระบรมวงศานุวงศ์หรือ พระมหากษัตริย์เองทรงเห็นเล็งเห็นว่าวัด ใดวัดหนึ่งสมควรได้รับการอนุเคราะห์สงเคราะห์เป็นกรณี ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจะเป็นของพระบรมวงศานุวงศ์ก็ได้ จะเป็นของพระมหากษัตริย์ก็ได้ พระราชทานผ้าพระกฐินไปประกอบพิธีการถวายณวัด เล็กๆคือวัดราช วัดนั้นมันมีอยู่สองวัดนะถึงวันนั้นในประเทศไทยนะมีสองวัดวัดหลวงกับวัดราช วัดหลวงก็คือพระอารามหลวง วัดราชก็คือวัดที่ไม่ใช่พระอารามหลวง ง่ายๆจำได้ อย่างละปูนนี่มีสองวัดที่เป็นพระอารามหลวงก็คือวัดพระธาตุลิพุนชัยและกับวัดพระพุทธบาทตากผ้านอกนั้นเป็นวัดราชหมด อย่างนี้เป็นต้น อย่างเชียงใหม่มีพระอารามหลวงสิบเอ็ดวัดนอกนั้นเป็นวัดราชหมด เหมือนวัดพระธาตุศรีจอมทองก็เหมือนกันก็เป็นพระอารามหลวงเหมือนกัน นอกนั้นก็ เป็นวัด ราช วัดราช ทีนี้ ในการประกอบพิธีการพระราชทานผ้าพระกฐินเนี่ยถือเป็น เปิ้นฮ้องว่าโบราณราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์พึงกระทำ เป็นเครื่องยืนยันเนื้อหันว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มิได้นิ่งดูดาย ในเรื่องของการ ดูแลพระศาสนา อ่าซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในส่วนพื้นที่กรุงเทพนะ พระมหากษัตริย์จะเสด็จ ถวายพระโดยพระองค์เองถ้าเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชั้นพิเศษนะมัน จะเป็นพิธีการเต็มยศ พระบาทสมเด็จจะแต่งเครื่องแบบตรงเต็มยศ ไปประกอบพิธี ถ้าวัดรองลงไปก็มอบเพื่อพระบรมวงศานุวงศ์ไปครับ พระบรมวงศ์พระบรมวงศานุวงศ์ก็หมายถึง บุคคลผู้ที่มีตำแหน่งรองลงไป เช่นอย่างสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือ ส่วนของ ส่วนของ พระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่น เนาะ ก็เป็นที่เข้าใจร่วมกันเอาละบรรดาศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในโอกาสนี้นั้นตู้ลุงก็ต้อง ขอมอบตั้งสถานีเนอะขอแจ้งตั้งสถานี ถ้าหากว่ายังอยู่ในรายการฟังคลื่นอยู่ ก็ขอเมตตาฟังให้หน่อย ตอนนี้ตู้เรื่องขอเวลา ขอเวลาวันนี้เกินวันเออเกินครึ่งชั่วโมง ก็ขอนำรายการนี้ออกไปก่อนเพราะมีเรื่องด่วนนะเรื่องด่วนขอสุมาอาภัยตัวเนอะ ถ้าอย่างใดแล้วก็ขอมอบคืนเวลานี้ให้กับทางสถานีวิทยุ เพื่อดำเนินรายการตามปกติต่อไป วันศุกร์หน้าก็คงจะได้มา ขยายความต่อในเรื่องนี้ให้กับหมู่เฮาเจ้าข้าได้เกิดความเข้าใจ กันทันประเด็นหนึ่ง ขอไหว้สาบารมีหลวงพ่อท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับขอสุมาภัยตุย วันนี้ตุลุงมีเรื่องด่วนขอสุมาเนอะ เดี๋ยวขอนำรายการจากไปก่อนขอสุมาอภัยตุยสาธุ อ่ะจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง